สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่สายธัญชนกนะจ๊ะ วันนี้แม่จะพามากินเหลาแซลมอนกับกุ้งสดนะจ๊ะ แซลมอนก็ดิบนะคะ แต่วันนี้แม่ขอเป็นขนมเส้น มันต้องกินด้วยกันเนาะ ซึ่งปกติแม่จะคลุกแต่วันนี้นี่จ้ะ แซลมอนมันก็ต้องดิบเนาะ กุ้งวันนี้ก็กุ้งกุ้งสดจ้ะ กุ้งดิบเหมือนกันเนาะคะ เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันเลยจ้า แต่อันนี้แม่ทำให้ดู อย่างนี้ก่อน ราดไปเลยจ้ะ เพื่อความรวดเร็วนะจ๊ะ เอาจริงๆข้าวเช้าเหมือนแม่จะไม่ได้กินหรือเปล่า อืม เห็นแล้วน้ำลายไหล ถ้าจะแสบท้องน่าดูนะจ๊ะ วันนี้จะลองใช้ช้อนดู มันสูงไปไหม สำหรับที่นั่งเหมือนจะสูงไปนะคะ เพราะว่าแม่ลองให้มันเด่นๆนะคะ ซาวน้ำปลาร้า แม่ก็ต้องวางถาดเอียงๆหน่อยนะคะ เทคนิคนะคะในการอัดคลิป <laughs> คือจริงๆแล้วบางบางท่านหรือว่าบางคนก็จริงๆแม่ก็อยากไปเรียนนะคะทำ YouTube เนาะ แต่ทีนี้ว่าด้วยเวลาที่เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วเราต้องเลี้ยงลูกเองคนเดียว และก็ต้องทำงานเพื่อหารายได้เข้าบ้านด้วย จึงทำให้แม่ไม่มีเวลาขนาดนั้นจ้า แม่ก็เลยจะต้องลองผิดลองถูกเอง และแม่เชื่อว่าสักวันหนึ่งถ้าการทำ YouTube ของแม่ประสบความสำเร็จ แม่จะได้เป็นครูสอนทำ YouTube ให้กับทุกท่านที่อยากหัดทำนะจ๊ะ นาย แซลมอน นี่จ้ะ นี่นะ แซลมอน ไหนลองนะจ๊ะ มากินด้วยกันเลยจ้า ฟงใส่ตาเลยนะ <laughs> จิ้มแซลมอนสิ ฉ่ำๆน้ำปลาร้า อืม อืม อร่อย เหมือนแม่ชอบกินดิบเนาะ อืม เปรี้ยวแซ่บสะใจ ตาแจ้งเลยจังนะ ผักกลับแม่นะจ๊ะ ผักเขาเอิ้นว่าอีลุย อืม อันนี้กุ้งลายเสือนะจ๊ะ เพทายจะกลัวกุ้งตัวนี้มันดำ เพทายจะกินกุ้งขาว วันนี้ขอใช้ช้อนนะจ๊ะ หรือว่าไม่แน่หรอก อาจจะสักพัก เปลี่ยนเป็นมือก็ได้ ใครจะรู้ ไม่มีอะไรแน่นอนจ้ะ อืม อร่อยอ่ะ อืม ฟินที่สุด กินแบบนี้สิ เต็มปากเต็มคำ มือแล้วนะ เพราะแม่เห็นแซลมอนแล้วว่า แซลมอนมันก็เป็นแซลมอนหั่นเต่านะจ๊ะ มันก็เลยเป็นกระท่อนกระแท่นเนาะ มันไม่ใช่เป็นชิ้นที่แม่มาหั่น อันนี้คือแม่เอามาจากแซลมอนหั่นเต่าที่แม่โพสต์ขายนะจ๊ะ แม่รู้แล้วว่าแม่ไม่เหมาะกับการทำขายหรอก เหมาะกับแค่ทำอัดคลิปก็พอ เพราะมันเหมือนต้องใช้เวลาจ้ะ คำใหญ่ๆเลยจ้า อืม อืมอร่อยมากเพื่อนๆอืม วันนี้รสชาติพอดีแบบว่าไม่เผ็ดมาก เพราะเมื่อวานแม่รู้แล้วว่าแม่บอกกับพริกช้อนเดียว ช้อนเดียวก็ถือว่าเผ็ด อืม อืมโคตรเด็ดอ่ะ อืม ฟินที่สุด เขาจะบอกว่าปลาร้าจะเยียวยาทุกสิ่ง อืม กุ้ง หวานหวาน วันนี้แม่ใช้ขนมจีนสองหัวนะจ๊ะ แค่น้ำปลาร้าทำๆ ก็มันอยากได้ขนาดนี้เอาลองนะ อืม อืม เด็ดมากแซ่บมาก อืม เผ็ดมากเช่นกัน เดือดแซ่บ ปลาร้าของมัน แซลมอนมา <coughs> มาจ้ะแซลมอนนะจ๊ะ อืม ถึงแซลมอนจะเป็น ปลาที่แบบ โซนญี่ปุ่นเนาะที่เขากินกับวาซาบิอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าใส่กับปลาร้าก็ฟินมาก ขอโทษที่แม่ใช้เสียงดังไปหน่อยนะเพราะมันอร่อยจริงๆ อืม เมื่อวานขนมจีนสองหัว วันนี้หนึ่งหัว กุ้งอะ สดๆ อืม โอ้ สุดอะ อืมสดน้ำปลาร้ากุ้งตัวใหญ่ อืม น้องไทยเขาพูดว่า ถ้าเกิดให้น้องไทยชิมนะคะ เขาจะพูดว่า บ่ได้กินจะฟ้าตายก่อน <laughs> อืม แค่พริกช้อนเดียวน้ำตาคลอเบ้าอยู่แล้วจ้ะ ทุกวันที่แม่อัดคลิป จบจะมีการร้องไห้หลังคลิปตลอด อ่าเผ็ด
เอามาทำงานเหรอ
พอดีแม่เปิดบ้านอัดคลิปนะจ๊ะวันนี้ตลาดนัดแถวบ้านจ้ะคนจะเดินผ่าน อืมอร่อยมาก อือหือตาไหล แต่วันนี้ฟินที่สุดดูแซลมอนสิ อืมแมงวันเนาะ น้ำมูกไหล ทิชชู่ทันไหม ร้องไห้อีกแล้ว ขอเขี่ยพริกออกก่อน ไม่ไหวแล้ว น้ำตาพรากๆเลย <coughs> นี่แซลมอนล้วนๆเลยนะจ๊ะสำหรับทุกคนจ้าเดี๋ยวแม่จะจบคลิปนี้แล้วนะไม่ไหวแล้วน้ำตามาเลย อืม อร่อยเลยขนาดนี้ มันมากเนื้อปลาแซลมอนมันมัน ผสมผสมผสานกับ น้ำปลาร้าที่มันนัว ความเผ็ดของพริกความเปรี้ยวของมะนาวอ้าย อือหือพริกปิดปาก อืม ไม่ไหวแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า แม่ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ แซ่บมากกับ ขนมจีนแล้วขนมจีนกุ้งสดกับแซลมอนสดนะจ๊ะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามทุกช่องทางเลยนะทั้ง YouTube TikTok Instagram Facebook จ้าขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆสวยๆปังๆจ้าบ๊ายบาย